เจ๊เขาก็คือเป็นม้าศึกของอิตาลีอย่างรุนแรงนางฟาดแรงเลย ปังโอ้โหสะเทือนแบบทั้งอารีนาเลยอะเธอบัลแกเรียนะหรือว่าเช็กเนี่ยลักษณะการเล่นเนี่ยพี่บอยว่าน่าจะอยู่ในโซนคล้ายๆกันใช้เกมโครงสร้างสูงๆกดดันเรา สวัสดีทุกคนนะครับพี่บอยขออนุญาตรวบรวมประเด็นที่ชมสดๆในสนามที่ฮ่องกงนะคะสนามไคตักอารีนานี่คือ ภาพที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นภาพที่พี่บอยเก็บเอาไว้เนาะนั่งเชียร์ด้วยแล้วก็ทำคอนเทนต์ให้ทุกคนดูด้วย มันเป็นการพ่ายแพ้ สามศูนย์ กับเบอร์หนึ่งของโลกที่ต้องบอกว่า เป็นแมตช์ประสบการณ์พี่บอยคิดว่าโค้ชออสก็รู้อยู่แก่อกรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าการเจอเบอร์หนึ่งของโลกมันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่แปลกที่โค้ชออสเอาบุ๋มบิ๋มออกเลยเอาบุ๋มบิ๋มไปเก็บบอล พักร่างเลยนะแล้วไปเจอสองแมตช์ที่เหลือในวันเสาร์วันนี้ที่ทุกคนดูพี่บอยอยู่เนี่ยจะหยุดหนึ่งวันนะคะคือวันศุกร์และวันพรุ่งนี้คือวันเสาร์วันเสาร์เราจะเจอกับเช็กสาธารณรัฐเช็กนะคะและวันอาทิตย์ปิดสนามสุดท้ายของสัปดาห์ที่สองแมตช์ที่สี่กับบัลแกเรียซึ่งทั้งสองทีมก็เป็นทีมจากยุโรปซึ่งแน่นอนว่าเราเจออิตาลีก็เป็นหินที่สุดเนาะแล้วก็เก่งที่สุดในโลก พี่บอยใช้คำว่าประสบการณ์ที่โค้ชออสเอาเด็กๆรุ่นใหม่โดยเฉพาะเชสเซตสามช่วงแต้มสิบกว่าเป็นต้นมาเนี่ยโค้ชออสเอาเด็กรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็น ยูฟ่า น้องเฟิร์นน้องไก่ศศิมาพรนุกนิกเรียกว่าเยาวชนรุ่นใหม่ที่เตรียมโตขึ้นมาทดแทนทีมชาติและพี่บอยเห็นการเล่นโอเคไม่มีความผิดพลาดแหละ เราไม่ต้องพูดอะไรเยอะแต่สิ่งหนึ่งที่มันชัดเจนที่สุดเนาะก็คือการลงไปทำหน้าที่ของน้องๆอีกคนหนึ่งที่พี่บอยลืมพูดก็คือน้องเนยกนกพรเนี่ยน้องเดี๋ยวน้องงอน คือพี่บอยมองว่า มันเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ไม่สามารถ เอาไปนั่งอยู่ในห้องเรียนแล้วบอกได้ว่าเวลาเจอเกมแบบนี้ระดับโลกแบบนี้เนี่ยต้องสู้ต้องแก้ด้วยอะไรแต่ว่าโค้ชออสเนี่ยให้เรียกว่า learning by doing เอากันตรงๆเลยนะซึ่ง พี่บอยถามว่าดูแล้วมันยังไงแบบพี่บอยก็ก็รู้สึกว่าเราสู้ไม่ได้ในแง่ของความสูงเพราะว่า บางช็อตบางลูกเนี่ยอีโกนูเนาะ เจ๊เขาก็คือเป็นม้าศึกของอิตาลีอย่างรุนแรงเวลานางขึ้นปุ๊บเนี่ยนางมองใช่ป่ะแล้วนางก็เอาปลายนิ้วฉก บางทีไม่ได้ตีแรงเลยแต่บางลูก ถ้าบล็อกไม่ได้เอานางไม่อยู่ นางเห็นรูเห็นช่องของบล็อกที่ไม่สมบูรณ์ นางฟาดแรงเลย ปังโอ้โหสะเทือนแบบทั้งอารีนาเลยอะเธอ เพราะฉะนั้นการเจออิตาลีมันก็เป็นการเจอที่มีค่าจริงๆเนาะอันนี้พี่บอยก็จะพูดแบบนั้น ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ดี ในช่วงที่เราได้แต้มเราก็ต้องยอมรับแหละว่าเราก็กดดันอิตาลีได้ค่อนข้างจะเยอะ โดยเฉพาะเกมเซตหนึ่งแล้วก็เซตสองที่โอ้โหพยายามมากๆ แต่อิตาลีก็รู้แหละว่าสิ่งหนึ่งที่เขาจะชนะเราได้แบบง่ายๆ ก็คือการเซตชิดเน็ตแล้วตีให้เหนือบล็อก ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นจุดอ่อนที่เราก็คงจะต้องใช้ประสบการณ์ในการไล่บล็อก เมื่อวานนี้ค่ะบล็อกของทีมชาติไทยที่เปิดข้อมูลเนาะบล็อกของทีมชาติไทยเราเนี่ยบล็อกได้แค่ห้าลูกเท่านั้น ในขณะที่อิตาลีเนี่ยบล็อกไทยฉ่ำนะคะเก้าลูกก็คือเรียกว่าสถิติมากกว่ากันครึ่งต่อครึ่ง โดยตัวที่ทำคะแนนสูงสุดเนาะของอิตาลีก็คือคุณแม่อีโกนูสิบสามนางเป็นม้าศึกที่แบบฟาดปัง นางก็ครองสถิติเนาะเป็นทีมอันดับหนึ่งของโลก อีกัวนูยังเป็นทีมที่สร้างลูกตบยังเป็นคนที่สร้างลูกตบที่แรงเรียกว่าติดอันดับโลกนะคะ มีคนที่ชื่อฟานะเป็น middle block อีกสิบแต้ม มีหลายๆคนก็เฉลี่ยกันทำคะแนนกันค่อนข้างจะเยอะ ส่วนสาวไทยเราสาวไทยเราเนี่ย เธอเชื่อไหมว่ากลับมาแล้วน้องเพียว อัชราพรคงยศกัปตันเพียวของเรา เจออิตาลีเมื่อวานได้เก้าแต้มเออได้เก้าแต้มนะเธอ แล้วก็ต่อด้วยพิมพิชยาน้องบีมนะแปดนะ แล้วก็โมเมห้าจากนั้นก็มีน้องชิกกี้กุ๊ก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 วิมลรัตน์น้องไก่ได้ห้าแต้มนะน้องเฟิร์นสามศศิมาพรได้สามเด้อลงไปปุ๊บนางเสิร์ฟได้หนึ่งแล้วก็นางนางตบได้หนึ่งนะรู้สึกนางก็คือทำคะแนนได้ค่อนข้างจะโอเคเลย มันเป็นบรรยากาศการเชียร์ที่ผ่อนคลายมาก เพราะเราไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะ แล้วเราก็ไม่มีความคาดหวังอะไรทั้งสิ้นเนาะก็อันนี้คือเกมที่มันเจอกับอิตาลีแล้วก็บรรยากาศอย่างที่บอกไปนะ คนไทยก็เชียร์ออกมาจากสนามเราแพ้นะ แต่ทุกคนเจอพี่บอยพูดประโยคเดียวกันหมดเลย สนุกมากเนาะพี่บอยน้องเก่งมากเนาะเออถ้าน้องเอาอีกัวนูอยู่เนี่ยน้องก็คงจะเราก็คงจะชนะ ก็คือมันยากไงเธอเขาสูงเบอร์ร้อยเก้าสิบเราสูงร้อยเจ็ดสิบกว่ามันจะไปสู้กันยังไงอะนะแล้วก็ชั้นเชิงประสบการณ์เนาะมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆที่มันจะสู้ได้ ทีนี้เนี่ยวันนี้เนาะเป็นวันที่พักของทีมชาติไทยนะคะ ก็ดูตารางเดี๋ยวจะมีการซ้อมเบาๆหรือซ้อมหนักไม่แน่ใจพี่บอยก็จะขอโค้ชออสขออนุญาตเข้าไปเก็บภาพเนาะเพราะว่า คุณเฝิงคุณเนี่ยซึ่งดูแลเด็กวอลเลย์บอลหญิง ยู สิบเก้า ตอนนี้เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่เกาหลีใต้เนี่ยก็บินจากเกาหลีใต้มาที่ ฮ่องกงนี้นะคะเพื่อจะร่วมฝึกด้วยก็แน่นอนว่าก็เป็นกุนซือสำคัญอีกท่านหนึ่งที่เคียงบ่าเคียงไหล่โค้ชออสแล้วก็จะช่วยในการที่จะทำให้ทีมไทยของเราเนี่ยค่ะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆคนที่ดูเนี่ย หลายๆคนดูวอลเลย์บอลแบบฉับฉวยอาจจะไม่ได้ดูลึกซึ้งนะพี่บอยก็ไม่ได้บอกว่าเก่งแล้วก็ดูลึกซึ้งนะตัวเองอะแต่ว่าพี่บอยจะบอกว่าพี่บอยเห็นประสบการณ์จากประสบการณ์ตัวเองในการดูเนี่ยพี่บอยว่าวอลเลย์บอล ปีนี้ผสมทีมกันลงตัวมากขึ้นแล้วก็เห็นบอลสวยๆคำว่าบอลสวยๆก็คือการเล่นบอลสูตรซึ่งเป็น อัตลักษณ์นะเป็นเอกลักษณ์ที่โลกนี้ไม่มีทีมไหนทำนะซึ่งแข่งกับอิตาลีเมื่อวานนี้พี่บอยเห็นภาพแบบนั้นหลายลูกอยู่เหมือนกันก็สวยๆนะคะในขณะเดียวกัน ประสบการณ์เดี๋ยวต้องรอดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องรออีกว่าเกมในการที่จะเจอกับเช็คซึ่งเช็คเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเนาะ หรือบัลแกเรียก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าสองทีมนี้ก็เป็นสองทีมที่ไม่ได้อยู่ท้ายตารางนะคะ ขณะนี้เนี่ยในตาราง วี เอ็น แอล เนี่ยเปิดให้ดูกันสดๆเลยฝ่ายหญิงยังเป็นญี่ปุ่นอยู่ไหมไม่ใช่ค่ะเป็นอิตาลีค่ะอิตาลีขึ้นอันดับหนึ่งตารางเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากเอาชนะไทยไปแข่งหกชนะหกอ่า ในขณะเดียวกัน ญี่ปุ่นยังแข่งห้าอยู่ ตุรกียังแข่งห้าอยู่อ่าเดี๋ยวต้องรอดูว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็ไทยตอนนี้ไทยเราอยู่อันดับที่สิบห้าชนะหนึ่งแพ้สี่แล้วใต้เราลงไปเนี่ยก็มีเบลเยียมซึ่งเราแพ้เนาะถ้าเราชนะเนี่ยคะแนนเราจะขึ้นไปอีกบัลแกเรียนะหรือว่าเช็คเนี่ยลักษณะการเล่นเนี่ยพี่บอยว่าน่าจะอยู่ในโซนคล้ายๆกันนะคะนั่นก็คือเรื่องของใช้เกมโครงสร้างสูงๆกดดันเราแล้วก็เสิร์ฟหนักๆจากจากตัวสูงเนาะก็เลยเสิร์ฟหนักๆนะคะมาดูตารางอันดับโลกบ้างนะคะอิตาลีเนี่ยยังครองเป็นแชมป์อันดับหนึ่ง number one ของโลกอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบสองคะแนนเนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่งตามมาด้วยห่างๆเนาะบราซิลตุรกีโปแลนด์ญี่ปุ่นแล้วก็จีนทีนี้เนี่ยไทยเราตอนนี้อันดับโลกเราอยู่ที่สิบสี่นะคะเราจะเจอกับเช็ค เช็คเนี่ยเราจะเจอในวันพรุ่งนี้เช็คเนี่ยเขาอยู่อันดับสิบสามส่วน บัลแกเรียอยู่อันดับสิบเก้าแน่นอนว่ามีทางก็คือพูดง่ายๆว่าอยู่ใน tier ที่ใกล้ๆกันนะเดี๋ยวรอลุ้นว่าเป็นยังไงว่าใครจะเก่งเรื่องของการแก้นะคะจุดอ่อนของตัวเองแล้วก็สร้างจุดเด่นสร้างเกมรุกเพื่อจะได้คะแนนต้องรอดูเรารู้อยู่แล้วว่าบอลโครงสร้างมันจะเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไงส่วนวันนี้ตลอดทั้งวันพี่บอยก็จะเก็บบรรยากาศสนุกๆมาฝากทุกคนนะอาจจะมีเรื่องกินเที่ยวอื่นๆด้วยแล้วก็ให้กำลังใจสาวๆต่อไปนะคะวันนี้ก็เป็นหนึ่งวันที่สาวๆจะได้พักผ่อน แล้วช่วงเย็นๆนะประมาณสี่โมงเย็นถ้าจำไม่ผิดก็จะเริ่มลงสนามซ้อมเพราะว่าเห็นในตารางว่ามีเรื่องราวของการซ้อมซ้อมทีมด้วยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่สาวๆจะได้พักร่าง ไม่ให้ร่างแหลกและหวังว่าบอบบีหนึ่ง บีสอง ไม่ว่าจะเป็นบอบอบุมบิมแล้วก็ บี สอง บี หนึ่ง อย่าง น้องบีมนะก็น่าจะกลับมาแข็งแรงเรียกว่า recover ร่างกายได้เต็มที่แล้วก็จะลงสู่สนามนะแล้วก็ กับอิตาลีเนาะเราก็เห็นเพียวค่อนข้างจะกลับมาโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นอีกครั้งหนึ่งก็จะเรียกอาจจะเรียกความมั่นใจของน้องได้กลับคืนมาค่ะ พอมันเจอทีมใหญ่ๆไม่รู้จะวิเคราะห์อะไรเลยอ่ะมันมันยากก็เธอว่าเขาเก่งนะคะเขาเก่ง เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันพอหอมปากหอมคอนะคะนี่คือเชียร์สนุกตบสนั่นที่พี่บอยบุกมารายงานริมขอบสนามที่ฮ่องกงหลายคนดูคลิปพี่บอยเมตตาส่งดาวนะคะหรือว่าสมัครเป็นสมาชิกรายเดือนไปเลยก็จะเป็นรายได้ทางตรงเข้าสู่ทีมงานของพี่บอยในการที่จะสร้างสรรค์เนื้อหาแล้วก็ตีตั๋วซื้อข้าวหาที่นอนเดินทางไปสนามสนามหน้าเนาะที่อเมริกาค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะขอบคุณจริงๆค่ะและขอบคุณสปอนทั้งห้าสินค้าที่เมตตาอยู่กับพี่บอยจนถึงสนามหน้าด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามถึงตรงนี้นะสวัสดีค่ะ